โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สำหรับวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม เจ็ดบาปกันอย่างเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปรีวิวทีมที่ใช้สู้กับบอสฮอกยักษ์นะครับสำหรับเพื่อนๆหลายๆคนอาจจะตีเสร็จแล้วนะ แต่ก็มีเพื่อนๆอีกหลายคนนะครับที่ยังไม่รู้ว่าการต่อสู้กับบอสยักษ์ตัวนี้เราจะต้องสู้ยังไง เราควรจะใช้ตัวละครตัวไหนดี และถ้าเราไม่มีตัวละครโหดๆหรือไม่ได้เปิดตู้ เอ โอ ที นะครับเรายังจะสามารถปราบบอสฮอกระดับ Hell ได้หรือเปล่าอะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับผมก็มีทีมแนะนำเป็นทีมแบบจัดเต็มพร้อมกับทีมแบบ budget หรือว่าทีมแบบราคาถูก มาทดสอบให้เพื่อนๆดูทั้ง สอง แบบเลยสำหรับบอสฮอกยักษ์ที่ผมจะไปตีวันนี้นะครับผมจะตีระดับ Hell นะ แน่นอนว่าระดับที่ต่ำกว่าเพื่อนๆก็สามารถใช้ตัวละคร แล้วก็เทคนิคคล้ายๆกันนี้ได้นะครับ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอแนะนำตัวละครที่เหมาะแก่การไปใช้สู้กับบอสฮอกยักษ์กันก่อนนะครับ ก็นี่เลยครับ อันนี้ผมก็ทำสรุปมาแล้วนะ โดยผมจะแยกตัวละครแบ่งเป็น สอง พวกครับ พวกแรกคือเป็นสายโจมตี ส่วนอีกพวกหนึ่งจะเป็นสาย support ครับ ซึ่งตัวละครโจมตีที่ได้ rank S นะครับสำหรับการต่อสู้กับบอสฮอกยักษ์ตัวนี้ ก็จะมีเป็น Levi เอส อาร์ นะครับ อันนี้เป็นตัวแจกนะ บอกเลยเป็นตัวแจก ใครปั้นมาตั้งแต่อีเวนต์ตีบอสไททันนะครับ ถือว่าได้ใช้คุ้มเลยนะ ส่วนอีก สอง ตัวเนี่ยจะเป็นรีวายกับป่าเขียวครับ ส่วนตัวละครสายโจมตีอื่นๆที่แนะนำนะครับ ก็จะมีเป็นมิคาสะป่าแดง ดัตมานทั้ง สอง สีนะครับ ฟ้ากับแดง บันกระบองฟ้าตัวใหม่ อันนี้ก็สามารถใช้ตีได้ดีนะ แล้วก็จะมีเป็นคิงเขียวนะครับ ที่ปกติไม่ค่อยได้อยู่ในคอนเทนต์ไหนนะ คอนเทนต์นี้ก็สามารถใช้ได้ดีครับ และ สอง ตัวสุดท้ายนะครับ ตัวระดับ เอส อาร์ วิเวียนแดงกับอาเดนฟ้าครับ ต่อมาเรามาดูตัวละครสาย support กันบ้างนะครับสำหรับตัวละครสาย support ในรอบนี้ ส่วนมากเราจะเอามาเน้น support ทำให้ทีมเรายืนได้เป็นหลักนะครับ แต่ถ้าใครอยากจะ boost damage เนี่ยก็อาจจะเลือกตัวละครที่มีความสามารถในการ boost damage ใส่ทีมไปก็ได้ ถ้าเพื่อนๆมั่นใจว่าเพื่อนๆจะไม่โดนตบตายก่อนนะ ซึ่งตัวที่ผม recommend เลยนะครับ recommend มากๆเนี่ยจะเป็นตัวละครสาย heal ครับ อย่างเช่นอลิซาเบธเขียว อลิซาเบธฟ้า ลิเลีย อลิซาเบธแดง และอีกตัวหนึ่งนะครับที่ใช้ได้ดีก็จะเป็นเมอร์ลินเขียวครับ เพราะว่าเมอร์ลินเขียวเนี่ยจะมีความสามารถในการเพิ่มเกจให้กับทีมตั้งแต่เริ่ม หนึ่ง เกจนะทำให้ ulti เนี่ยมันมาเร็วครับ ส่วนตัวละครอื่นๆ ในนี้ก็ยังสามารถใช้ได้ดีนะครับ เพื่อนๆก็ลองไปดูว่า ไอ ดี เราเนี่ยมีตัวอะไรแล้วก็ลองไปปรับใช้กับทีมของเพื่อนๆดูนะ ต่อมาก็จะเป็นตัวอย่างทีมที่แนะนำที่ใช้ผ่านนะครับ หลักๆเลยนะครับ ผมแนะนำว่าเราควรจะใส่ตัวสายโจมตีอย่างน้อย สอง ตัวในทีม แล้วก็อีก สอง ตัวเนี่ยเป็นสาย support ได้ครับ หรือใครที่ไม่มั่นใจในค่าพลังของตัวเองนะ ผมแนะนำเป็นสายโจมตีสามนะครับ แล้วก็ตัว heal ไปอีก หนึ่ง ตัวครับสำหรับทีมที่ผมยกตัวอย่างมาให้เพื่อนๆ ในรอบนี้เนี่ยผมยกตัวอย่างมาทั้งหมด สี่ ทีมนะ ทุกทีมเนี่ยผมจะใส่ตัว เอเลน เอส อาร์ นะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวแจก และมันมีโบนัส damage สามารถตีบอสฮอกได้แรงขึ้น เพราะฉะนั้นผมคิดว่าใครที่ยังไม่ได้ปั้นเนี่ยรีบปั้นเลยครับ ทีมแรกก็จะมีเป็นเอเลน รีวาย อลิซาเบธเขียว เมอร์ลินเขียวครับ ต่อมาทีมที่สองนะครับ จะเป็นทีม Attack สาม แล้วก็ Sup หนึ่งนะ ผมก็จะใช้เป็น เอเลน รีวาย ป่าเขียว แล้วก็อลิซาเบธแดงครับสำหรับอลิซาเบธแดงผมบอกเลยนะว่าใช้ดีมากๆ คือเราไม่ต้องเสียเวลา skill heal นะเพราะ passive ของเธอเนี่ยสามารถ heal ได้อยู่แล้วนะครับ ต่อมาทีมที่สามนะครับ ใครที่อยากจะได้ทั้ง support แล้วก็ตัว boost damage ผมก็แนะนำเป็นทีมนี้นะ จะเป็นเอเลนฟ้า ป่าเขียว อลิซาเบธเขียว เจดิโก้ฟ้าครับ ทั้ง สาม ทีมที่ผมแนะนำไปนะครับ ทุกทีมเนี่ยมันจะมีตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ ที่เราต้องเปิด Gacha อยู่นะ ซึ่งถ้าเกิดใครที่ดวงซวยจริงๆนะครับ เปิดไม่ได้ทั้งป่าเขียว เปิดไม่ได้ทั้งรีวาย เปิดไม่ได้ทั้งอลิซาเบธเขียวนะครับ ผมก็มีทีม budget มาฝากเพื่อนๆกันด้วย ซึ่งทีมนี้เนี่ยผมก็ไปลองมาแล้วนะ บอกเลยว่าใช้ดีมากๆครับ ก็จะเป็นเอเลนฟ้า อาเดน อลิซาเบธแดง แล้วก็เมอร์ลินเขียวครับ ก็หลังจากที่แนะนำทีมเสร็จนะครับ เดี๋ยวคราวนี้เราไปดูบอสฮอกกันบ้างดีกว่า นี่ครับ ผมก็มีสู้ไปแล้ว สอง รอบนะ อันนี้คือผมไปลองมาครับสำหรับโหมดที่แนะนำในการลงนะครับ ผมแนะนำว่าถ้าเพื่อนๆคะแนนระดับพลังต่อสู้ถึงขั้นไหนเนี่ยก็ไปลงขั้นนั้นครับ อย่างเช่นถ้าใครที่จะลงโหมด Hell ผมก็แนะนำว่าเราควรจะค่าพลังแสนห้าขึ้นไปนะ ค่อยมาลงครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูว่าบอสฮอกเนี่ยมี skill อะไรบ้างนะครับสำหรับท่าแรกนะครับ เขาจะสามารถสร้าง damage แล้วก็ทำให้เราไม่สามารถใช้ skill โจมตีได้นะ ต่อมาท่าที่สองครับ จะโจมตีแบบไม่สนพลังป้องกันครับ ท่าที่สามซูเปอร์ฮอกลวงตานะครับ ท่านี้ฮอกจะโจมตีเราทั้งหมดนะ พร้อมกับมอบเกจท่าไม้ตายให้เรา สอง จุดด้วยครับ ท่านี้ถือว่าเป็นท่าที่ช่วยเรานะ ท่าที่สี่ครับจะเป็นท่ากินของเหลือ ฮอกจังเนี่ยจะสามารถฟื้นฟู สิบเปอร์เซ็นต์จากเลือดสูงสุดของตัวเองได้ครับ และสุดท้ายครับ ulti หมูกระทืบโลนะครับสำหรับ ulti ของฮอกจังนะครับ จะถอนตั้งท่าพร้อมกับเอฟเฟกต์ buff และสร้าง damage ห้าร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตี พร้อมกับทำให้เราหมดสติเป็นระยะเวลาหนึ่ง turn ครับสำหรับบอสฮอกตัวนี้มันจะมีทั้งหมด สองร่างนะสำหรับพลังชีวิตในหลอดแรกนะครับเขาจะมีเลือดสามล้านสามครับ หลังจากที่เราฆ่า phase หนึ่งตายนะครับ มันก็จะเข้าสู่ phase สองครับสำหรับ phase สองนะครับบอสฮอกเนี่ยจะมีเลือดถึงหกล้านสามนะ โดย skill ต่างๆ จะเกือบเหมือนเดิมครับ skill ที่ต่างจาก phase หนึ่งที่ต้องระวังครับท่าหมูพ่นไฟครับ ท่านี้มันจะเพิ่มอัตราเจาะเกราะถึง สาม เท่านะครับ แล้วก็โจมตีแบบ เอ โอ อี ด้วย ส่วนท่าที่เพิ่มขึ้นมาอีกท่าหนึ่งนะครับ ก็คือท่าฮอกหนังเหนียวครับ ท่านี้ฮอกจะตั้งท่าไปเลยเวลา สอง turn นะครับ แล้วก็เมื่อเริ่ม turn ถัดไปเนี่ยเขาจะฟื้นฟูพลังชีวิตที่ลดลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ ulti ครับ จะโจมตีศัตรูทั้งหมดโดยไม่สนพลังป้องกันนะครับ สร้าง damage สามร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตี หลังจากที่เรารู้ skill ทั้งหมดแล้วนะครับ คราวนี้เรามาดู passive กันบ้างดีกว่าสำหรับ passive ของบอสฮอกนะครับ ทั้งสอง phase เนี่ยเหมือนกันหมดเลยสำหรับเอกลักษณ์แรกคือสวาปามนะครับ ท่านี้เนี่ยใครที่มี buff อยู่นะครับ จะโดนถอนออกทุกครั้งเมื่อเริ่ม turn แล้วก็จะฟื้นฟูพลังชีวิต ห้าเปอร์เซ็นต์จากเลือดสูงสุดให้กับคนที่มี buff นั้นนะครับ ต่อมา passive ที่สองนะครับ ต้องบอกว่า passive นี้เป็น key หลักสำหรับสู้กับบอสฮอกเลยนะ คือถ้าบอสไม่ได้รับ damage นะครับ เขาจะทำการมอบเอฟเฟกต์เพิ่มพลังโจมตี หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ให้กับศัตรูทั้งหมดครับ ซึ่งมันสามารถทับซ้อนได้ สอง ครั้งนะครับ พูดง่ายๆคือถ้าเราไม่โจมตีบอสใน สอง turn นะ เราจะสามารถสร้าง damage ให้กับบอสแรงขึ้นถึง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เอกลักษณ์ต่อมาขจัดความสัมพันธ์ธาตุนะครับ คือจะไม่มีแพ้ทางชนะทางธาตุครับ ทุกตัวเนี่ยจะเหมือนเป็นธาตุ normal เลยก็ว่าได้ครับ ต่อมาเอกลักษณ์กัดกร่อนนะครับ ถ้าบอสได้รับ damage นะครับ มันจะมอบเอฟเฟกต์กัดกร่อนให้กับบอสนะครับ ซึ่งจะสามารถสร้าง damage ให้กับฮอก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตที่เหลืออยู่ แล้วก็สาม passive สุดท้ายนะครับ จะเป็นสาม passive เร่ง damage นะ damage ที่ได้รับจาก skill ไม้ตายจะแรงขึ้นถึง หกร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อมา passive ที่สองนะครับ เพิ่ม damage ที่ได้รับจาก skill โจมตีแรงขึ้นอีก สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ และสุดท้ายครับ เพิ่ม damage ที่ได้รับจากอัศวินผ่าพิภพไททันเพิ่มขึ้นอีก สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ทั้งหมดนี้จะเป็นข้อมูลของบอสฮอกนะครับสำหรับ step การสู้กับบอสฮอกนะครับง่ายๆเลยในสอง turn แรกเราจะต้องทำยังไงก็ได้นะครับ เก็บ gauge ให้ได้แล้วก็ไม่ทำการโจมตีบอสครับ หลังจากนั้นเราจะได้รับโบนัสพลังโจมตีเพิ่มขึ้น สามร้อยเปอร์เซ็นต์ จาก passive จุดตายตรงนี้ครับ เราก็ทำการปิดบอสได้เลยครับ ซึ่งทั้งสอง phase step การเล่นเหมือนกันเลยครับสำหรับพูดตรงนี้อาจจะงงนะ เดี๋ยวผมก็จะมาเล่นให้เพื่อนๆดูกันครับ โดยวันนี้เนี่ยผมจะมาทดสอบให้เพื่อนๆดูสองทีมนะครับสำหรับทีมแรกก็จะเป็นทีมแบบจัดเต็มนะครับ ผมจะใช้เป็น เอเลน เอส อาร์ รีวาย เมอร์ลิน แล้วก็อลิซาเบธครับ ส่วนทีมที่สองนะครับที่ผมจะใช้ อันนี้เนี่ยผมเพิ่งปั้นมาสดๆร้อนๆเลยนะ คือตั้งใจปั้นเพื่อมาให้เพื่อนๆดูว่าใครที่เปิดไม่ได้ตัวดีๆเนี่ยก็สามารถใช้ตัวละคร เอส อาร์ นะครับเพื่อมาปราบบอสระดับ Hell ได้เหมือนกันนะครับ ก็ทีมที่สองจะเป็นอาร์เดน อลิซาเบธแดง เอเลน เอส อาร์ นะครับ แล้วก็เมอร์ลินเขียวครับสำหรับอาหารที่ผมใช้นะครับ ผมจะใช้เป็นอาหารเพิ่มพลังโจมตีทั้งสองทีมเลยนะ ก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มทีมแรกกันเลยครับ
何これ何これ。この豚野郎が。
ก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าเราทำยังไงก็ได้นะครับ พยายามเก็บ ulti ของทุกตัวละครให้ได้ พร้อมกับไม่โจมตีบอสไปแล้วเวลาสอง turn นะ เพราะฉะนั้นผมก็จะใช้ skill พวกที่ไม่สร้าง damage แก่บอสนะครับ อันนี้ใช้ไปเลยนะ ก็ใช้ของ merlin นะครับ ใช้ของเอเลน และที่เหลือผมก็จะสลับการ์ดนะครับ โดยการสลับการ์ดนะครับ ผมแนะนำว่าให้เพื่อนๆพยายามเก็บให้ได้สาม gauge นะ เพราะว่า skill ของบอสมันจะมีท่าที่สามารถเพิ่ม gauge ให้เราได้สอง gauge ครับ ซึ่งถ้าเกิดเรามีสาม gauge เนี่ย เราก็จะได้ ulti แล้วนะ ผมก็สลับเอเลนหนึ่งทีนะครับ แล้วก็สลับรีวายครับ นี่นะครับ buff ของเอเลนก็จะถูกถอดนะ เพราะว่ามันจะมี passive อยู่นะครับ
匂う、匂うぜ。
ก็สำหรับรอบนี้เดี๋ยวผมก็จะรวมการ์ดนะครับ รวมอลิซาเบธนะครับ แล้วก็ใช้การ์ดอลิซาเบธไปเลยนะ ทุกตัวตอนนี้เนี่ยก็จะมีสาม gauge แล้วครับ แล้วผมก็ขอสลับ merlin อีกสองใบแล้วกัน โอเคครับ คราวนี้เราก็ได้ ulti ของ merlin มาแล้วนะ
パーフォークイリュージョン。
นี่ครับเพื่อนๆจะเห็นได้ว่าตรงหัวของเราเนี่ยมี buff รูปดาบอยู่นะครับ อันนี้คือ buff จากที่เราไม่ได้โจมตีบอสนะหนึ่ง turn ก็จะได้มาหนึ่ง buff ครับ ซึ่งมันสามารถ stack ได้ทั้งหมดสอง buff ด้วยกัน พอมาถึงรอบนี้นะครับ เราก็ทำการโจมตีไปเลยครับ ผมก็ใช้ merlin นะครับ แล้วก็รีไวไปเลย พร้อมกับ heal ของอลิซาเบธไปครับ มา เรียบร้อยครับสำหรับ phase แรกนะครับ
このモンスターブロックで。
ต่อมานะครับใน phase ที่สองอย่างที่ผมบอกเพื่อนๆไปว่าเราอย่าเพิ่งโจมตีนะเราเก็บไว้ก่อนครับนี่ผมก็รวมการ์ดทิ้งไว้นะครับแล้วก็ที่เหลือก็สลับการ์ดครับสลับ merlin ก็ได้นะอันนี้ โอเคเรียบร้อย ตอนนี้เราก็ได้ buff มาหนึ่ง buff แล้วนะครับ สำหรับข้อดีของอลิซาเบธคือมันจะ heal แบบโหดมากนะยิ่งใช้ combo กับ ulti อลิซาเบธนะครับจะเห็นได้ว่าเลือดมันไม่ลดเลยนะอันนี้เดี๋ยวผมก็รวมการ์ดทิ้งไว้นะครับนี่ก็ขยับการ์ดไปครับ เอาจริงผมขยับเอเลนทำไมเนี่ย <laughs> ต้องขยับ merlin นะไม่เป็นไร ได้เหมือนกันครับ
スーパーホークイリュージョン。許さねえからな。
โอเค อันนี้เกือบไปนะ ซึ่งรอบนี้เดี๋ยวผมก็ทำการปิดบอสเลยนะครับอันนี้เดี๋ยวผม buff เอเลนไปแล้วกันแต่ว่าเดี๋ยวผมไม่ใช้เอเลนนะครับผมขอใช้รีวายก่อนแล้วกันอันนี้ผมยังไม่ได้ลองแบบจัดเต็มเหมือนกันนะว่า damage มันออกมาเท่าไหร่ โอเคครับเดี๋ยวมาดูกัน เรียบร้อยครับเก้าล้านสามนะครับบอสตายในดาบเดียวนะ
死ぬな。生き残れ。
โอเคได้หีบสมบัติ ยู อาร์ มาครับรอบนี้ก็หลังจากที่เราดูทีมแบบจัดเต็มไปแล้วนะครับคราวนี้เดี๋ยวมาดูทีมแบบ budget กันบ้างนะครับอาหารที่กินผมก็จะกินเป็น Attack นะพร้อมแล้วก็มาลุยกันเลยครับ step การเล่นเหมือนกันเลยครับการ์ดไหนที่ไม่ใช่การ์ดโจมตีนะครับใช้ไปก่อนอันนี้ผมก็ใช้ของ merlin นะแล้วก็เอเลนใช้ไปเลยครับที่เหลือก็จะพยายามสับการ์ดนะครับโดยผมก็สลับ merlin ไปหนึ่งที แล้วก็สลับเอเลนอีกหนึ่งทีแล้วกันโอเค
匂う、匂うぜ。
รอบต่อมานะครับผมก็ใช้ heal อลิซาเบธไปเลยนะ แล้วก็ สลับการ์ดอาเดนสองทีครับ กับ merlin อันนี้ผมก็รวมทิ้งไว้นะ โอเค
スーパホークイリュージョン。ローリングハマータック。スーパーロースイリュージョン。
ก็เดี๋ยวมาใช้ ulti ปิดเลยครับ ผมก็ใช้ ulti merlin ไปเลยนะครับ แล้วก็ buff ของเอเลนนะครับ ตีไปอีกหนึ่งที ส่วนอีก skill เนี่ยผมใช้เป็นท่าของอาเดนแล้วกันครับ มา สองล้านหกนะครับ เดี๋ยวดูเอเลนครับ เรียบร้อยครับ เกือบแปดแสนนะ ตีธรรมดาการ์ดใบแรก
モンスターブロックで。
พอเข้าสู่เฟสสองก็เล่นเหมือนเดิมเลยครับ อันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมใช้การ์ดอลิซาเบธฮิลไว้หน่อยละกัน <coughs> ต่อมาผมก็เลื่อนการ์ดนะครับ จริงๆเลื่อนอะไรก็ได้นะอันนี้ เพราะว่าเดี๋ยว turn สองเนี่ยคิดว่าน่าจะฆ่าได้นะครับ โอเค เดี๋ยวลองมาดูว่าผมจะปิดบอสได้หรือเปล่านะครับสำหรับอาเดนทำไมถึงมองแก่การตีบอสฮอกนะครับ เพราะว่าถ้า ulti นะเพื่อนๆลองดู สามารถสร้าง damage แปดร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีให้กับศัตรูหนึ่งราย พร้อมลดความสามารถด้านพลังชีวิตลง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นระยะเวลาถึงสอง turn ด้วย ซึ่งไอ้ลดความสามารถด้านพลังชีวิตเนี่ยรวมไปถึงหลอด เอช พี ด้วยนะ พูดง่ายๆคือเลือดจากหกล้านสามนะครับ โดนหักไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือเกือบครึ่งนะ เพราะฉะนั้นใครที่ใช้ทีมนี้นะครับเราจะต้องใช้อาเดนเปิดเสมอนะครับ แล้วก็ตามด้วยเอเลนเลยครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยก็ใช้การ์ดตามที่เรามีนะ โอเค เดี๋ยวมาดูกัน ล้านห้านะครับ สามล้านจบครับ <laughs> เรียบร้อยนะครับ ต้องบอกว่าเราไม่ต้องรอถึงสอง turn เลยนะ สำหรับใน phase ที่สองเนี่ย turn แรกเราก็สามารถฆ่าบอสได้แล้วครับก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเทคนิคการสู้กับบอสฮอกในรอบนี้ต้องบอกว่าถ้าเพื่อนๆรู้เทคนิคเนี่ยการสู้กับบอสฮอกมันก็ไม่ยากใช่ไหมครับสำหรับใครที่มีตัวละครแบบจัดเต็มนะครับผมก็แนะนำว่าให้ใช้ทีมจัดเต็มไปเลยนะครับเพราะว่าเราเนี่ยน่าจะเล่นได้สะดวกกว่านะในรอบนี้ต้องบอกว่าเราสามารถจัดทีมแบบไหนก็ได้นะครับตามตัวที่เรามีเลยเพราะว่ามันไม่มีลำดับ ranking คะแนนนะครับสำหรับใครที่ไม่มีตัวละครระดับสูงนะก็สามารถใช้ตัวละครสายประหยัดแบบทีมที่สองที่ผมแนะนำได้นะครับก็สำหรับอาเดนที่ผมใช้นะครับผมจะปลดแค่เลเวลเจ็ดสิบพร้อมกับปลุกพลังหกขั้นนะครับสำหรับ costume ของอาเดนเนี่ยคือมันไม่มีอะไรให้คิดมากเลยครับคือเราไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเลยนะสามารถเอามาใช้ได้เลยครับอุปกรณ์เนี่ยผมก็ใช้เซตพลังโจมตีป้องกันทั่วไปนะครับอันนี้ผมยืมอุปกรณ์ของเมลัสคิวล่ามานะ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็หวังว่าข้อมูลที่ผมนำมาในวันนี้น่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆได้ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ